สวัสดีนะคะทุกคน มาสูดหายใจเข้าออกลึกๆสัก3ครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยมุกจะมา นำสมาธิแล้วก็ จะพาทุกคน มาฟังนะคะ เดี๋ยวมุกจะอ่านหนังสือเป็นหนังสือของ โอโชนั่นเองนะคะ ดีไซน์รักเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาสูดหายใจเข้าออกลึกๆ3ครั้งค่ะ ผ่อนคลายนะคะ อยู่ในท่าที่สบาย วันนี้เนี่ยมุมข้างหน้าของมุกจะเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลย เป็นมุมของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินนะ เป็นแสงสีส้มที่สวยงามมากเลยนะคะ อยากจะแบ่งปันบรรยากาศข้างหน้าที่เป็นธรรมชาติให้กับทุกคนได้ฟังก่อน พร้อมกับเสียงธรรมชาติในยามเย็นนะคะ นกก็กำลังบินกลับเข้ารังเนาะ มีผีเสื้อนะคะ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติมากเลย การทำสมาธิตอนนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้ามาตอนนี้หรือย้อนหลังก็ตามนะคะ ให้อยู่ในอิริยาบถไหนก็ได้นะคะ ที่เราสะดวก แล้วก็ ผ่อนคลายนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะ มีส่วนไหนที่เกร็งที่หนักที่ปวดอยู่ก็ค่อยๆคลายออกนะคะ อันดับแรกกายเรา ถ้าเกิดว่ากายเราเนี่ยอยู่ในอิริยาบถหรือท่าทางที่ไม่สบาย เราจะทำสมาธิได้ไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวเรามาทำสมาธิในอิริยาบถที่เราสบายก่อนนะ ไม่ว่า ไม่ว่าตอนนี้นะคะกำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตาม อยู่กับลมหายใจที่เข้าแล้วก็ออกไปเรื่อยๆเลยนะคะ การทำสมาธิเป็นสิ่งที่ง่ายมากเลยนะ เราจะทำในอิริยาบถไหนก็ได้ อยู่ในท่าทางไหนก็ได้ จะลืมตาหรือหลับตาก็ได้นะคะ วันนี้ให้เราอยู่ในอิริยาบถ ที่ผ่อนคลายก่อน เมื่อเรารู้สึกว่าส่วนต่างๆของร่างกายได้ผ่อนคลายไปแล้ว กลับมาอยู่ที่ปัจจุบันขณะ อยู่ในความรู้สึกณปัจจุบันขณะ ความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดณปัจจุบันขณะ หากเกิดความคิดขึ้น ให้เราระลึกรู้เสมอว่าความคิดมันเกิดขึ้น แล้วมันก็ดับไปนะคะ ตอนนี้ความคิดเกิดขึ้นหรือยัง ถ้ามันเกิดขึ้น ให้เรากลับไปมองเห็นนะคะว่า สมองของเราเป็นห้องว่างเปล่าสีขาว แล้วหลังจากนั้น ห้องห้องนี้เป็นห้องที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรอยู่ในห้องเลย พอไม่มีอะไรอยู่ในห้องปุ๊บ ทุกอย่างก็ หายไป ความคิดก็หายไป กลับมาอยู่กับความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดณปัจจุบันค่ะ ลองฉีกยิ้มกว้างๆ เพื่อให้เรารู้สึกถึงความรู้สึกที่ชัดเจนดูนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ทำสมาธิยามเย็นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว มุกอยากจะอ่านหนังสือเนาะ เป็นหนังสือ ดีไซน์รักนะคะ Being in Love นะคะ อยากให้ทุกคนได้ฟังกัน เดี๋ยวตัดไปไลฟ์ถัดไปเลยละกันนะคะ โอเค